เรียกว่าเป็นหนึ่งปีทองของสองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ที่ล่าสุดในวันที่
ค่ะ
29 ตุลาคม ทั้งคู่ก็ควงคู่กันมาร่วมเดินพรมแดง พร้อมรับรางวัลในงานประกาศรางวัล MAYA TV Awards 2025 โดยก็กวาดไปถึง
5
5 รางวัลกันเลยทีเดียวค่ะ กับรางวัลซีรีส์ยอดเยี่ยม ด้านการออกแบบงานสร้างประจำปี 2568 ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอค่ะ ด้านนุนิวรับถึง 2 รางวัลก็คือ รางวัลศิลปิน T-Pop แห่งปี T-Pop Artist of the Year และรางวัล Popular มายามหาชน
โหวต
ด้านเฮียซีพฤกษ์รับรางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์แห่งปี นอกจากนี้ซีนุนิวก็ยังได้รับรางวัลคู่จิ้นชายแห่งปี Male Couple of the Year ว่าสมมงมีแต่คำว่าเหมาะสมค่ะปีหนึ่งความภาคภูมิใจของแฟนคลับ
เรียก ค่ะ
ทางช่อง DN2Party ก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับซีนุนิวด้วยนะคะ
ขึ้น เหมือนอย่างซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอทางช่องวัน 31 นำแสดงโดยซีพฤกษ์พานิชและนุนิวชวรินทร์เลิศพิริยะวงศ์เล่าเรื่องราวของเจ้าชายและการชิงบัลลังก์ซึ่งฉากและ location ในเรื่องนี้ต่างก็ได้รับคำชมว่ามีความสมจริง สวยงาม ดูยิ่งใหญ่อย่างมาก มีการออกแบบงานสร้างที่โดดเด่น ยกระดับมาตรฐานซีรีส์ไทย สู่อุตสาหกรรมบันเทิงระดับโลก
เราขอสั่งในนามคณินอัศวเทวาธิน ชรัณพิทักษ์เทวา จะต้องมาอยู่ที่วังในฐานะองครักษ์ทุกวัน
และนี่แหละค่ะกับซีรีส์ยอดเยี่ยมด้านการออกแบบงานสร้างนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ ไม่แปลกใจและไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าทำไมซีรีส์เรื่องนี้ถึงประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะโอ้โหน้องแฟนคลับเพียบนะคะวันนี้มาให้กำลังใจกันเลยค่ะ
ต้องบอกเลย น้องสองคนเขาหน้าสวยกว่าดิฉันอีกนะคะ
นี่ถึงเป็นที่ประทับใจของแฟนๆด้วยนะคะแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ต้องบอกว่าองค์ประกอบนะคะดีทุกอย่างเลย
ถูกต้องค่ะ
เป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะคะที่ประสบความสำเร็จอีกด้วยนะคะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะ พูดความรู้สึกหน่อยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ อย่าเพิ่งกรี๊ดนะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เชิญเลยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากฮะ แล้วก็คิดถึงข้ามฟ้าเคียงเธอมากๆครับผม ก็ขอบคุณทางคณะกรรมการมายาอวอร์ดนะครับผมที่มอบรางวัลนี้เราทั้งสองคนก็ดีใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจแทนทีมงานทุกคนมากๆนะครับผมที่ได้รับรางวัลนี้ เพราะว่าเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอคือเราใช้ ระยะเวลาในการถ่ายทำนานมากแล้วก็รายละเอียดเยอะมากครับแล้วก็ผมเชื่อว่าทีมงานแต่ละฝ่ายของ ข้ามฟ้าเคียงเธอคือเราแบบว่าทุ่มเทตั้งใจแบบสุดหัวใจจริงๆครับผม
ก็ อยากจะขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับ ที่เล็งเห็นถึงความตั้งใจในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ออกมาของทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกท่านเลยนะครับ รางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจสำคัญให้พวกเราและทีมงานมีแรงในการมุ่งมั่นทำผลงานต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณค่ายดูมันดี ขอบคุณทีมงานข้ามฟ้าเคียงเธอทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ถ้าไม่มีผู้ชมที่น่ารัก ทุกท่านก็คงซีรีส์เรื่องนี้ก็คง ไม่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับ
ครับผมก็ใครที่อยากดูติดตามก็ตอนนี้สามารถดูได้ที่ iQIYI นะครับผมแล้วก็วันที่ 15 พฤศจิกายนเจอกันที่ Netflix นะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ไปติดตามกันต่อได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
และยินดีด้วยนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรางวัลซีรีส์ยอดเยี่ยมด้านการออกแบบงานสร้างนั่นเองค่ะ และเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ นุนิวนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทาง MAYA TV Awards มาก ๆ เลยนะครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ ผมรู้สึก ภูมิใจ ดีใจกับคำว่า T-POP มาก ๆ เลย เพราะว่าส่วนตัวผมรักวงการนี้มาก ๆ ผมรู้สึกว่าวงการ T-POP ของเราน่ารักกันมาก ๆ เลยนะครับ เวลาที่ เรามีปัญหาหรืออะไร พวกเรา T-POP มักจะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน support และ สนับสนุนกันเสมอๆเลยครับ ก็ วันนี้ถือว่าผมได้มารับรางวัลให้กับศิลปิน T-POP ทุกท่านเลยนะครับ ผมเชื่อว่า ศิลปิน T-POP ของเราเก่งมีเสน่ห์แล้วก็มีความสามารถไม่แพ้ชาติใดบนโลกเลยครับ ผมก็ขอบคุณทาง MAYA TV Awards อีกครั้ง ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่สนับสนุนแล้วก็น่ารักกับผมเสมอมาเลยนะครับ ผมก็จะตั้งใจพัฒนาตัวเองให้เป็น T-POP ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
รางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์แห่งปีได้แก่ ซีพฤกษ์พานิชครับ
ป๊าป๊าผมป๊าป๊าผม นี่ หนุ่มเจ้าเสน่ห์นะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
โอ้โห เก็บทุก moment
ป้ายแม่โลนี่ไงเจ้าเสน่ห์
เดี๋ยวคุณประพันธ์อยู่ต่อนะคะ น้องซีกล่าวอะไรเล็กน้อยหน่อยค่ะ
ก็ เขินทุกครั้งนะฮะที่ได้รับรางวัลนี้นะฮะผมก็ ขอบคุณทางมายานะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะครับผมที่โหวตให้ผมได้รับรางวัลนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วผมว่า ผมเชื่อว่าทุกคน มีเสน่ห์เป็นของตัวเองนะฮะแต่ส่วนของผม ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกัน
อืม
นะฮะ
ผมถามคนนี้ให้
ก็ยังค้นหาอยู่เหมือนกัน แต่ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่โหวตให้แล้วก็เห็นว่าผมมีเสน่ห์แล้วก็มีคุณค่าผมก็จะรักษาสิ่งนี้ไว้ให้นานที่สุดนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับผม
อ่ะยิ้มมีคนยิ้ม
น้องซีด้วยนะคะ สงสัย
ยินดีด้วยครับป๊าป๊า
ต้องไปถามนุนิวมั้งคะว่าเสน่ห์ของเฮียอยู่ตรงไหนเนาะ
เอาละค่ะและรางวัลถัดมานะคะตอนนี้มาถึงรางวัลดาวรุ่งหญิงแห่งปีบ้างนะคะ
อยู่ตรงไหนครับ โอ้ แรงมากอย่าให้แม่แม่สนตี
ผู้มอบรางวัลนะคะยังขอ
คุณเลือกผมจริง
ซีนอะไรวะ อ่า อ่า หนุ่มอายไม่ไหวนะ
เบกกี้รัชตะ บาส กัสนะ
และผู้ได้รับรางวัลได้แก่
ได้แก่
ซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ค่ะ
ยินดีด้วยครับ ไปแล้ว เย้ นี่
ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ วันนี้เอารถอะไรมาพี่อยากรู้
อะไรนะครับ
แบบว่าขนรางวัลไปหมดเลย แซว
ก็ สวัสดีอีกรอบนะครับซีนุนิวครับ
สวัสดีครับ
เหมือนเราสองคนจะไม่ได้มารับรางวัลคู่กันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ รางวัลนี้ก็ทำให้นึกถึงเมื่อก่อนเลย <laughs> ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วก็ยังดีใจ อยู่นะครับ ที่ทุกคนยังมีความสุข
ไปไป
ทุกคนยัง
แบบ
สนับสนุนในความเป็นซีนุนิวแล้วก็ยังรักในความเป็นซีนุนิวนะครับ
ไม่ต้อง
ก็ปีที่ผ่านมาเราก็มีทั้งผลงานซีรีส์ผลงานเพลง แล้วก็ล่าสุดเพิ่งจะมีคอนเสิร์ตคู่กันไปนะครับ ก็ยังดีใจที่ได้รับ เสียงตอบรับ ที่น่ารักแล้วก็ดีมากๆจากทุกคนอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมายาทีวีอวอร์ดขอบคุณแฟนๆทุกท่าน แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยครับ
ครับหนูพูดไปหมดแล้วฮะก็ ขอบคุณความรักจากทุกคนนะครับผมที่อยู่ด้วยกันมาก็โอ้โห5 ปีกว่าไงก็ฝากสนับสนุนทุกผลงานไม่ว่าจะเป็นผลงานของหนูแล้วก็ผลงานของเฮียแล้วก็ผลงานคู่ของเราแล้วก็มินิซีรีส์ของเราในปีหน้าแล้วก็ซีรีส์ มนต์รักรักอีหลีในปีหน้าด้วยครับไงก็ฝากทุกโปรเจกต์ทุกผลงานของเราทั้งสองด้วยกัน ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะทั้งสองท่านจบไปแล้วนะคะสำหรับรางวัลคู่จิ้นชายแห่งปี Male Couple of the Year ค่ะ และรางวัลถัดไปนะคะ คู่ขวัญแห่งปีบ้างนะคะ
สำหรับรางวัล Popular Vote of the Year มายามหาชนนะครับ ก็ ผมรู้สึกว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ มีความหมายมากๆเลยครับ จริงๆจะได้มาไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากพี่ๆสื่อมวลชน พี่ๆจากทางมายาทีวีอวอร์ดแล้วก็แฟนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ก็ขอบคุณจากใจจริงเลย ผมรู้สึกว่าการอยู่ในวงการทุกวันนี้ เป็นเรื่องที่ยากขึ้นเรื่อยๆครับ ยิ่งอยู่ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็รวดเร็วแบบนี้ อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นว่าจะได้รับรางวัลนี้ไม่ได้เลย ถ้าขาดแรง support จากทุกคนนะครับ แล้วก็ผมอยากจะขอบคุณ นอกเหนือจากแฟนๆที่ ซนๆนานานุมีซันชายอยากจะขอบคุณเฮีย ขอบคุณ ค่ายดูมันดิด้วยที่คอยสนับสนุนนุนิวในทุกๆก้าวนะครับ แล้วก็ ให้ผมได้กล้าเป็นตัวเองมากขึ้น ขอบคุณที่ทุกคนรักในตัวตนที่ผมเป็น ไม่ว่าผมจะเป็นยังไง ก็ยังอยากให้ทุกคนรักนุนิวในแบบที่นุนิวเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะตั้งใจพัฒนาตัวเอง แล้วก็ตั้งใจผลิตผลงานออกมา ไม่ว่าจะทางด้านศิลปินและการแสดง ก็หวังว่าทุกคนจะยังอยู่กับนุนิวแบบนี้ไปอีกนานแสนนานเลย ซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ วิดีโอที่เปิดเมื่อสักครู่นี้ก็ฝากด้วยนะครับ ภาพยนตร์ดีว่าราวี <laughs> ฝากแก๊งตะคลีของพวกเราด้วยนะครับ มีพี่ปิงปองกับพี่นินิวตัวแสบอีก2คนนะครับ แล้วก็มีพี่แจ็คกี้แล้วก็พี่เก่งด้วย ยังไงก็ธันวาคมนี้เจอกันในโรงภาพยนตร์นะครับ กับเรื่องดีว่าราวี ขอบคุณครับ
เก่งมากนะคะ ขายของครบด้วยนะคะ ฝากติดตามทุกผลงานด้วย สมแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
พี่ๆสื่อมวลชน พี่ๆจากทางมายาทีวีอวอร์ดแล้วก็แฟนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ก็ขอบคุณจากใจจริงเลย ผมรู้สึกว่าการอยู่ในวงการทุกวัน
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ